ในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดมันก็มาแล้วยี่ตู ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเฟนออนเกมมิ่งทีวีกันอีกครั้งนะครับก็วันนี้มีข่าวดีแล้ว มันมา มันออกมาแล้วครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์ จุดสอง นะ เรียกว่า beta ใช่ไหม beta beta หนึ่งจุด หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์นะ อ่า ก็ขอเรียกว่า หนึ่งจุดศูนย์ จุดศูนย์แล้วกันนะ อุ้ย อะไรอะ อะไร ไม่รู้นะ วู้ นี่ครับ มันอัปเดตใหม่แล้ว ซึ่งคุณเลื่อนมาที่ seed ใช่ไหม คุณอาจจะรู้นะว่ามันเป็นอะไร นี่ ในที่สุดมันก็มาแล้วนะ หา seed ได้เอ็นนะฮะ โอเค อย่างที่ผมจะเอา seed นี้ มันก็จะให้ แล้วมันก็จะมีภาพขึ้นนะ กด play เลยครับ มันก็จะไปอยู่ในตรงนั้นเลยครับ โอเคครับ รอแป๊บ เน็ตแรงอยู่ เน็ตผมนี่แรงกว่าใครเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว เออ โอเค รอแป๊บ รอแป๊บมันมานะฮะ โอ้โห เวอร์ชัน โอ้โห นี่ไง ตรง spawn เนี่ย ขึ้นมาเนี่ย โอเค ขึ้นมาเลย โอ้โห แบบเหมาะกับคนที่จะเอาไปเล่นได้เลยนะครับ โอ้โห ดีมากอ่ะ เออ มันไม่ต้องไปค้นหา seed เอาเองอ่ะ โอ้โห มี seed ใช้แล้วนะ มี seed ใช้ มี seed จ้า ว่า เฮ้ย แล้วอีกอย่างนึงมันย้ายนะครับ ไอเบบี beta เฟซบุ๊กแม่งไปอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ นั่นแหละแม่งไปอยู่ข้างล่าง เย้ อัปเดตใหม่ครับ ครั้งล่าสุดเลย โอ้ มีอะไรแบบนะ มีแค่นั้น นี่ก็เป็นคอม เอาเป็นคอมดีกว่า เออ ไอ้ผม ผมดิ ไม่ใช่หนู หนูบ้า บ้าเลย เดี๋ยวเป็นคอมแหละ เป็นคอมแหละ เป็นคอมแล้วล่ะ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีลาก ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ใครอยากโหลดนะ ก็ไปโหลดที่ Man u เก้าสาม กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ YouTube เขาไว้ใต้ล่างคลิปนะ แล้วมันก็เขียนชื่อด้วยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเขียนชื่อด้วย เซิร์ฟอะ เออ เอ้ย ไม่ใช่ map อะ เออ มันเขียนชื่อด้วย สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สวัสดีสิครับ บ๊ายบาย เฮ้ย ดูคลิปเลย โอ้ กิน อืม เหมือนว่ามันย้ายแล้วนะ ไอตัวเนี้ย ไอ skin นะ ไอ skin pack ตัวนั้นมันย้ายมาอยู่ข้างบนทำไมอะ ไม่รู้นะ เฮ้ย ไม่รู้อะ ตอนนี้ถ้าใครชอบก็เหมือนเดิมนี่แหละสวัสดีสิครับ บ๊ายบาย